วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนถังแก๊สเองนะคะสำหรับคุณผู้หญิงท่านไหนที่ว่าอยู่คนเดียวตามลำพังนะคะ ไม่มีผู้ชายนะคะ <coughs> เราต้องอันดับแรกเราก็ต้องปิดถังแก๊สให้สนิทก่อนนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ แล้วก็คลายเกลียว วันนี้เราจะมาเปลี่ยนถังแก๊สเองนะคะ อันดับแรกนะคะ เพื่อนๆต้องปิดวาล์วแก๊สก่อนนะคะ หมุนปิดให้สนิทเลยนะคะ ทีนี้เราจะมาเปลี่ยน หมุนเกลียวกันนะคะ เพื่อเอาถังแก๊สอันเก่าออกนะคะ หมุนไปทางซ้ายมือนะคะ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะคะ ถ้าเกิดเกลียวมันล็อกแน่นเพื่อนๆก็ต้องมีครีมล็อกนะคะ ไว้สำหรับคลายเกลียวนะคะ อันนี้ก็เช็คปิดก่อนนะคะ โอเคนั่นนะเพื่อความปลอดภัย แล้วก็ตัด
ไม่ได้เหรอ
มัน
ฮะ
นี่เรากำลัง หมุนแก๊สเข้านะคะ คราวนี้ก็หมุนไปตาม เข็มนาฬิกา บังไปเปล่าเนาะ เดี๋ยวคลายออกให้ก่อนนะ นี่นะคะแล้วเราก็เอา หัวเกลียวเนี่ยใส่เข้าไปในรูนะคะ แล้วก็หมุน ตามเข็มนาฬิกาค่ะ อุ๊ย ตกใจมันพุ่งออกมา ขอให้ปลอดภัยนะ ขันให้แน่นเลยนะคะเพื่อนๆ เอาให้แบบ แน่นมากก็ไม่ดี เอาแบบ พอ มือเราหมุนได้อย่างเงี้ย พอแบบว่ายังไงกำลังมือเราอะสุดแรงอะ เดี๋ยวเราจะเปิดแก๊สเทสให้ดูนะ โอเคพอแล้ว ตอนที่เสียบหัวเกลียวนะคะ มีแก๊สพุ่งก็เลยไม่ค่อยจะมั่นใจเท่าไหร่อะค่ะ เลยดมกลิ่นแก๊สนะคะ ว่ามีกลิ่นแก๊สออกมาหรือเปล่า แต่ปรากฏว่าก็ไม่มีนะคะนี่ ปลอดภัยค่ะ ไม่มีแก๊สรั่วนะคะ เปิดแก๊สแล้วใช้งานได้ดีนะคะ